สวัสดีครับยังอยู่กันที่เรื่องของคำที่มาจากภาษาต่างประเทศนะครับข้อนี้นะครับชื่อกีฬาประเภทใดเป็นคำที่มาจากภาษาอังกฤษง่ายเลยนะง่ายเลยนะครับยูโดฮะภาษาอะไรครับภาษาญี่ปุ่นฮะยูโดกรีฑาฮะภาษาอะไรภาษาไทย ถูกเปล่า ตะกร้อฮะภาษาอะไรภาษาไทยนะครับอะไรมาจากภาษาอังกฤษบาสเกตบอลครับชัดเจนมากข้อนี้ง่ายโคตรแต่ ถ้าโจทย์เปลี่ยนนะฮะ มาจากภาษาไทยแท้ บรรลัยเลยนะฮะ บรรลัยเลยนะฮะน้องไม่รู้จะตอบไหนเลยไอยูโดนี่ไม่ใช่อยู่แล้วบาสเกตบอลไม่ใช่อยู่แล้วและกรีฑากับตะกร้อล่ะตอบไปไหน ต้องตอบอันนี้นะ ถ้าโจทย์บอกว่าไทยแท้นะแต่อังกฤษอันนี้นี่คือคำตอบที่ถูกต้องนะอันนี้พี่ขยายความเพิ่มเติมนะตะกร้อฮะไทยแท้มันแท้หรือไม่แท้ไม่รู้แต่มันก็แท้กว่ากรีฑาเพราะกรีฑาเป็นคำ บาอ๋อสันสกฤตนะฮะ สันสกฤตคือพูดง่ายๆคือภาษาอินเดียภาษาแขกนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะไปหาความรู้เพิ่มเติมตรงนี้ด้วยก่อนจะเข้าสนามสอบนะครับ